สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องบัดสุโขสุคนมื้อนี้ยายสิพาเฮ็ดกับข้าวนี่ยายนึ่งข้าวก่อนอื่นยายก็นึ่งข้าว ยายสิซุปหน่อไม้ส้มใส่กบน้อยเนาะค่ะ หมกปลา ต้มกบน้อยกบนาเด้อค่ะกบน้อยๆเข้ามาขายยายก็สิมาต้มใส่กับหน่อไม้ส้มสิมาซุปสู่พี่น้องกินมื้อนี้ เดี๋ยวรอเบิ่งติดตามกับยายเด้อค่ะเด้อ ค่ะ ยายต้มหน่อไม้ส้มใส่กบน้อยนะ ใส่กบน้อย
550
เดี๋ยวยายสิพาซุปจักหน่อย ต้มเหิงเติบอยู่ค่ะกบยามมันก็สินั่นเปื่อยแน่
บ้านหัวหน้า 1,000 บาท
เดี๋ยวรอเบิ่งนำยายเนาะค่ะเนาะรอไปเฮ็ดซอยยายเด้อจักหน่อยยายสิพาเฮ็ด
บ้านดอนดู
ข้าวเช้านำยายเด้อวัดสุโขสุคนพี่น้อง พี่น้องทั่วโลกค่ะ อันนี้ซุปหน่อไม้ส้มค่ะตำหน่อไม้ส้มใส่กบน้อย อันนี้หมกปลาหมกปลาเนื้ออ่อนปลาโขงน้องเพิ่นหมกเพิ่นเอามาให้ อันนี้หมกไก่หมกไก่บ้านซื้อนำเพิ่นเพิ่นมารอขายบางหันซื้อซอยเพิ่น อันนี้ผักค่ะผักก็มีหมากกันถินแก่มีหมากลิ้นไม้ มะเขือลาย ผักกาดหินนี่ค่ะผักกาดหินผักกาดปลอดสาร หมากกันถินริมรั้ว <laughs> มีแต่ผักปลอดสารทั้งนั้น บ้านเฮามีแต่ผักปลอดสารมาเด้อมากินนำยายเด้อ ลูกหน่อไม้ส้มใส่กบน้อย กินผู้เดียวคือเก่า หมกไก่ ป้ากินแต่เช้าพี่น้อง เดี๋ยวรถดินมันจะมาถมที่ให้ยาย เพิ่นโทรมาว่าหันว่าจักหน่อย มื้อนี้ยายสิถมที่ถมดิน ผักก็หลายๆพี่น้องเอ้ยพุ่น เป็นพี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคน พี่น้องทั่วโลก บ่จักชื่อไผเนาะพี่น้อง ก็เป็นพี่น้องกันเบิด ถ้าบ่ได้ระบุชื่อเอิ้นไผกินข้าว เฮาเอิ้นเบิดทุกคน พี่น้องทั่วโลกโลด มันกินแก่ ผักหลายหลายแถวเนี่ย กินริมรั้ว ผักกาดหิน ยอดกฐินกะ มันถืกฝนเนาะ โอ้ จะมันงาม หาผักกินง่าย บ่ต้องซื้อผักตลาด หมกไก่มันก็แซ่บอยู่ มื้อเช้าที่มีแม่ค้ารอขายหมก เพิ่นฮอดลูกสาวอยู่ ซุปหน่อไม้ส้มเพิ่นมัก ตำหน่อไม้ส้มเพิ่นมักกิน ข้าวเขางามงามพี่น้องมึงเนี่ย ข้าวใหม่อ่อนๆ หน่อไม้ส้มก็อ่อนๆ หน่อไม้ส้มยายเฮ็ดเอง
มาแฮงหาแม่แต่ละเที่ยวเมื่อท้องเปล่าเต็มเลยโลด บ่ ขออยู่ไส โอ้ย ได้หยังบ่ดี ลูกค่ารถนี่ ค่ารถก็ลูกแม่มันขาย 65,000 แม่ลูก เดี๋ยวนั้นขายรุ่นว่าเจ้าหาเกือบตาย ขอทานเขาซ้ำ 65 ก็เจ้าหาลงตัวตัวเก่ามือ ฮะ เออ บ่มีปลายยกเสือ โอ้ย มันมีปลายมันงานเขาเลยเจ้า เกือบตาย ว่า อุ้ย คนที่ซื้อได้เท่าไหร่เนาะ โอ้ย ที่ไหนว่าสิเลี้ยงลูกเจ้าครับ
แดด แดดพี่น้อง ว่ามันขึ้นกับฝนตกจนบ่แห้ง มาเว้นแดดแห้งเมื่อวาน อู้ย แดดมันสิไหม้ สร้างเฮ็ดเฮือนจักหน่อยจักสิฮ้อน มันแดด นางเตี้ยมาจะใส่กินข้าวมา กินข้าวน้ำป้า
เอาป้า
เดี๋ยวมาจะใส่
มาทำมันไหน
ว่าคนมาหลายมื้อเดี๋ยวคนมามาเฮือน
สวัสดีค่ะ
ป้าสวัสดีค่ะ
เฮ็ดไหมบ่บานนี่
แมน ยายมาอยู่เฮือนยายเลี้ยงทา
โอ้ เอาลงคลิปลงคลิปอยู่นี่ที่สัน
นี่กำลังถ่ายคลิป
อันนี้ก็ถ่ายคลิปบ่นี่
แม่
โอเคโอเค
มาเด้อจ้าจ้า หลานสาวเพิ่นจะไปโรงเรียนเพิ่นผ่านมา ผู้เตี้ย เพิ่นเห็นป้าเขาก็อยู่คนละกลุ่ม สันไหนกินข้าวแล้วบ่มาเด้อ กินข้าวหนูมาเด้อ เฮ็ดอีหยัง
เฮ็ดผู้ฐาน
เอื้อยมีอยู่
ได้ยังไงกินแต่เช้า
หลายอย่างมา
ลูกเพิ่งไหน
สองมื้อแล้ว ได้เรียกตัวละมากเฮ็ดอีหยังก่อนแล้วมาพุ่นฐานอีหยัง มาแม่ไหน
เออผู้ฐานนี่นะ สร้างบ้านได้ไรเฮ็ด
สร้างมันดอน อ่ะ คลิปนี้ยายก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะ รอติดตามคลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายเรพาเฮ็ดพากินแหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ